มันจะเหลวไหลมันจะเอารัดเอาเปรียบมันจะเป็นพวกคดในข้องอในกระดูกขนาดไหนก็ตามจริงๆการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะครับคุณไม่ใช่เขียนมาเป็นแบบนามธรรม สมมติมีใครบางคนจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่มีจริยธรรมผมเนี่ยเป็นคนไม่มีคุณธรรมผมเนี่ยไม่มีศีลธรรมคุณต้องบอกให้ชัดดิผมเนี่ยไม่มีจริยธรรมยังไงผมไม่มีคุณธรรมยังไงผมไม่มีศีลธรรมยังไงคุณต้องบอกให้ชัดอย่างเช่นว่าผมเนี่ยไปคบชู้สู่สาวอย่างเช่นว่าผมไปขายยาเสพติดคุณต้องบอกข้อกล่าวหาสิว่าเวลาฟ้องศาลนี่อย่างในคำร้องคำฟ้องเนี่ยต้องให้จำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหาพอเข้าใจได้ว่าถูกฟ้องร้องกล่าวหาด้วยข้อหาอะไรใช่หรือเปล่าครับ นี่ภาคฆาตกรเนี่ยมันไม่พูดอะไรเลยมันเขียนว่าจงใจในการก่อให้เกิดความเสียหายให้แผ่นดินช่อฉนนะคอร์รัปชันอะไรต่างๆอย่าพูดนามธรรมพวกคุณเนี่ยต้องส่งข้อกล่าวหาอย่างเป็นรูปธรรมเราไม่ต้องการรู้ความลับของคุณหรอกครับเราไม่ต้องการรู้ข้อสอบของคุณแต่ประธานรัฐสภาเขาจะได้คุมการอภิปรายให้อยู่ในหลักในเกณฑ์ได้ทั้งที่มีหลักในเกณฑ์ไอ้พวกนี้มันยังเอาเก้าอี้เขวี้ยงประธานรัฐสภาเลย ดังนั้นจึงถ้าหากไม่มีข้อกล่าวหาที่เป็นรูปธรรมมันเละตุ้มเป๊ะอย่างแน่นอนดังนั้นประธานสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์จึงเรียกร้องให้พวกมันเนี่ยส่งข้อกล่าวหาอย่างเป็นรูปธรรมพวกเราไม่ต้องการความลับของคุณหรอกไม่ต้องการและพวกนี้มาพูดอยู่เรื่อยนะครับว่า เสียงข้างมากลากไปแสดงว่าพวกนี้มันโง่เง่าเต่าตุนโง่บัดซบจริงๆเลยไอ้พรรคฆาตกรมึงนี่โง่จริงๆเลย ผมไม่ได้ด่ามันเอามันนะครับไม่ใช่ครับคือมันไม่รู้ว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชาชนทั่วทั้งประเทศสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหัวใจของประชาชนทั่วประเทศมึงก็ทำหน้าที่ของมึงให้ดีๆสิว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาทำผิดอะไร ถ้ามึงสามารถทำหน้าที่ของมึงได้อย่างสุดๆสามารถอภิปรายให้ประชาชนทั่วทั้งประเทศเห็นชัดๆว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงยังไงไม่ดียังไงเลวยังไงประชาชนทั่วทั้งประเทศเขาก็จะไม่ชื่นชมศรัทธาต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ดังนั้นผมสอนไอ้พรรคฆาตกรนะต่อไปนี้พวกมึงเนี่ยพวกสูเจ้าเนี่ยพวกคุณเนี่ยหยุดพูดคำว่าเผด็จการเสียงข้างมากในรัฐสภาได้แล้ว ถ้าพวกคุณยังพูดถึงเรื่องเผด็จการเสียงข้างมากในรัฐสภานั่นย่อมแสดงว่าพวกคุณสิ้นท่าหมดปัญญาและโง่เง่าเต่าตุ่นจนถึงขั้นโง่บัดซบในแผ่นดินเลยครับ และผมต้องกราบเรียนตรงนี้หน่อยนะนี่ยังอยู่ในแนวรบด้านที่สอง ก็คือพรรคฆาตกรมันยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเวลายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับพี่น้องครับมันต้องยื่นคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยในวันนี้พรรคฆาตกรมันจึงยื่นฆาตกรมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกมันพี่น้องรับได้หรือเปล่าครับ ผมขอใช้เวลานิดเดียวในการอธิบายตรงนี้ผมยังมีเรื่องพูดต่อนะแต่วกมานิดหน่อย คือมันชอบด่าพวกเราว่าเป็นพรรคฮิตเลอร์ ไอ้ฆาตกร มึงรู้หรือเปล่าว่า ฮิตเลอร์เนี่ยมันไม่ได้ชนะการเลือกตั้ง พรรคของฮิตเลอร์เขาเรียกว่าสังคมชาตินิยมแต่พรรคที่ชนะการเลือกตั้งในเยอรมันเขาเรียกว่าสังคมประชาธิปไตยแต่ไอ้ฮิตเลอร์เนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้จากการแต่งตั้งของจอมพลประธานาธิบดีฮินเดนเบิร์กเว้ยไอ้พรรคฆาตกร ดังนั้นฮิตเลอร์เนี่ยไม่ได้มาจากการซาวเสียงในรัฐสภานะครับไม่ได้มาจากการซาวเสียงในสภาไม่ได้มาจากเสียงข้างมากของสภาซึ่งไม่ต่างอะไรกันเลยกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาจากการจัดตั้งภายในค่ายทหารก็คือไอ้พวกทหารเผด็จการทั้งหลายเอาไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคือข้อแรกที่เหมือนกันระหว่างรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรัฐบาลฮิตเลอร์ก็คือมาจากการเสกสรรปั้นแต่งของเยอรมันฮิตเลอร์เนี่ยมาจากการเสกสรรปั้นแต่งของจอมพลฮินเดนเบิร์กเพราะว่าเขาเกลียดฝ่ายก้าวหน้าของประเทศไทยก็มาจากการเสกสรรปั้นแต่งของไอ้พวกทหารทรราชเผด็จการทั้งหลายเพราะมันเกลียดประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญที่สุด ที่เหมือนกันเลยและตรงกันเลยระหว่างรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรัฐบาลฮิตเลอร์ก็คือพวกมันใช้ทหารฆ่าประชาชนของตัวเองอย่างกับผักอย่างกับปลาครับพี่น้องครับ เหมือนกันเลย ดังนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปเราสามารถเรียกรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ว่ารัฐบาลฮิตเลอร์ของประเทศไทย นี่ผมอธิบายแค่แนวรบด้านที่สองนะครับ คือมันมาแล้วครับแนวรบด้านที่สองจอดเข้ามาแล้วแล้วผมกราบเรียนประธานนะครับว่าเราใจกว้างๆเลยถึงแม้มันไม่ได้ส่งคำร้องคำฟ้อง ไม่ได้ส่งข้อกล่าวหาเข้ามาประธานครับ ประธานครับเปิดให้มันอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเลยนี่คือครรลองของประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาครับเปิดไปเลย แต่กองทัพด้านที่สามท่านโฆษกครับผมต้องพูดให้จบกระบวนความนะครับเพราะว่าไม่ครบกระบวน
วันนี้เขาไม่ใช่เขารู้ว่าเขาล้มท่านนายกทักษิณคนเดียวไม่ได้ค่ะ ประชาชนฉลาดแล้วประชาชนรู้ถึงสิทธิประโยชน์ของตัวเอง ดังนั้นท่านสมัครก็ยังมา นายกสมชายก็ยังมี นายกยิ่งลักษณ์อีกแล้ววันนี้มันยังกลัวคุณนกอีกต่างหากนะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าวันนี้มันไม่ล้มรัฐบาลอย่างเดียวค่ะพี่น้อง มันจะล้มถึงขนาดที่มันกลัวทั้งตระกูลชินวัตรเพราะฉะนั้นวันที่ 20 ไม่ต้องตกใจค่ะพี่น้อง มันทำอะไรเราไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าประเด็น
ก่อนที่ผมจะลงนะผมมี3เรื่องสั้นๆนะโฆษกไม่ต้องห่วง ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องนะครับผมเนี่ยโดนหมายศาล ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นดุลพินิจและวิจารณญาณที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจเอาเองว่าเราจะเอาหรือไม่เอา เราต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช่หรือเปล่า ดังนั้นผมอยากให้พี่น้องตอบคำถาม3คำถามนะครับ ผมเองเนี่ยมีคำตอบชัดเจนอยู่แล้วผมอยากจะฝากพี่น้องพิจารณานะครับว่าพี่น้องเห็นด้วยกับผมหรือไม่3เรื่องนี้ผมใช้คำว่า3ไม่ยอม3ไม่เอา ไม่ยอมที่หนึ่งก็คือเราไม่เอาและไม่ยอมฆาตกรมาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าครับ หนึ่งไม่เอาฆาตกรมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอาพรรคฆาตกรมาเป็นพรรครัฐบาลเห็นด้วยไหมครับพี่น้องครับ สองพี่น้องพิจารณานะครับว่าพี่น้องจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า ข้อที่สองก็คือเราไม่ยอมและเราไม่เอา อำนาจนอกระบบที่มาโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ นี่คือข้อที่สองข้อแรกคือเราไม่ยอมเราไม่เอาฆาตกรมาเป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่ยอมไม่เอาพรรคฆาตกรมาเป็นรัฐบาลอันที่สองก็คือเราไม่เอาและไม่ยอมเอาอำนาจนอกระบบมาโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง ในวันนี้นะครับพี่น้องโปรดพิจารณาครับว่าพี่น้องเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าเพราะศาลรัฐธรรมนูญนี่นะครับดำเนินการที่ผิดพลาดอย่างรุนแรงมา 5-6 เรื่องแล้ว อย่างเรื่องแรกนี่นะครับเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาตัดสินสมัครสุนทรเวชแบบชุยชุยแบบสุกเอาเผากินใช่หรือเปล่า ข้อที่สอง เขาบอกเองนะครับว่าวันที่ยุบพรรคสามพรรคเนี่ยเขาจะตัดสินไม่ยุบก็ได้ยุบก็ได้นี่เป็นการตัดสินที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเลยครับ ข้อที่สาม เขาตัดสินในกรณีของนพดลปัทมา พี่น้องครับไม่มีศาลใดๆในโลกนี้อดีตปัจจุบันตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันและต่อเนื่องไปถึงอนาคตครับไม่มีศาลใดๆในโลกนี้จะตัดสินโดยคำว่าอาจจะใส่เข้าไปในคำพิพากษาอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สามที่ผมอยากจะถามพี่น้องว่าเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าเราไม่ยอมและไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าครับ พี่น้องครับผมขอจบ นะครับวรรคสุดท้ายนิดเดียววันนี้นะสสรัฐบาลและสว312 คนประกาศที่รัฐสภาจะไม่ยอมรับอำนาจใดๆของศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย ผมจึงขอกราบเรียนถามพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ มิตรร่วมรบที่เคารพรักทั้งหลายสหายร่วมศึกที่เคารพรักทั้งหลาย พวกเราจะเอาศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าครับจะยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าครับตะโกนนะครับตะโกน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 เอาไหมเอาเปล่าเอาเปล่า เอาแล้วครับผมก็ หมดเนื้อหาสำคัญที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องแล้วนะครับก็ขออนุญาตบอกพี่น้อง